ดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อนอย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทยจำเสียงพี่สาวได้หรือเปล่าตัวเรานั้นอยู่แห่งไหนโปรดจำไว้ให้แน่นอน ดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อนอย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทยจำเสียงพี่สาวได้หรือเปล่าตัวเรานั้นอยู่แห่งไหนโปรดจำไว้ให้แน่นอนโปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อนอย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนหรือไทยจำเสียงพี่ได้หรือเปล่าตัวเรานั้นอยู่ที่ไหนโปรดจำไว้ให้แน่นอน